ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับชมรายการรักไม่รู้โรยค่ะดำเนินการโดยคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะกับดิฉันวรวรรณ ทิพย์วารีรมย์ผู้ดำเนินรายการค่ะก็รายการนี้นะคะเผยแพร่ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะหรือว่าที่ Facebook NURADIO นเรศวรนะคะก็วันนี้นะคะดิฉันก็ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ระวีวรรณ พิไลเกียรติค่ะอาจารย์ประจำกลุ่มสาขาวิชาการพยาบาลมารดาและก็ทารกนะคะก็อาจารย์เนี่ยท่านก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการดูแลหญิงตั้งครรภ์ที่มีความเสี่ยงสูงทั้งในช่วงระหว่างตั้งครรภ์ระยะคลอดแล้วก็ระยะหลังคลอดค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ระวีวรรณค่ะก็สัปดาห์ที่แล้วนะคะอาจารย์ท่านก็มาคุยกับเราไปแล้วนะคะเรื่องของเบาหวานกับหญิงตั้งครรภ์ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะอาจารย์ท่านก็คัดเลือกอีกหนึ่งเรื่องนะคะในชื่อเรื่องที่ว่าครรภ์เป็นพิษนะคะอันตรายที่ไม่ควรมองข้ามเพราะว่านอกจากเบาหวานที่เราเจอบ่อยแล้วนะคะปัญหาเรื่องของครรภ์เป็นพิษที่เราได้ยินกันเพราะครรภ์เป็นพิษครรภ์เป็นพิษในหญิงตั้งครรภ์มันคืออะไรนะคะก็วันนี้อาจารย์ก็จะมาช่วยไขความกระจ่างในเรื่องนี้ค่ะอาจารย์คะไม่ทราบว่าภาวะครรภ์เป็นพิษเนี่ยค่ะมันคืออะไรคะอาจารย์จะลองให้ความหมายสั้นๆ
สวัสดีค่ะ คือ ค่ะคำว่าภาวะครรภ์เป็นพิษก็หมายถึงภาวะความดันโลหิตสูงที่เกิดขึ้นขณะตั้งครรภ์นะคะซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตของหญิงตั้งครรภ์นะคะทั้งในระยะตั้งครรภ์ระยะคลอดและระยะหลังคลอดค่ะ
อืม ค่ะ อืมแล้วเราไม่ทราบว่าอย่างเงี้ยคะเราพอจะมีวิธีการวินิจฉัยยังไงบ้างไหมคะจะรู้ได้ไงคะว่าคนเนี้ยเขามีปัญหาเรื่องครรภ์เป็นพิษอะค่ะ
ค่ะสำหรับอย่างที่พูดไปว่าครรภ์เป็นพิษก็คือภาวะความดันโลหิตสูงในระหว่างตั้งครรภ์ใช่ไหมคะซึ่งโดยปกติทั่วไปเนี่ยความดันโลหิตสูงในระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยจะมีอยู่2ประเภทนะคะอยู่2กลุ่มก็คือกลุ่มที่เป็นมาก่อนการตั้งครรภ์นะคะก็คือตรวจพบความดันโลหิตสูงเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ140/90
อืม อืม
มิลลิเมตรประหลอดนะคะก่อนอายุครรภ์20 สัปดาห์
อืม
นะคะกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือความดันโลหิตสูงที่เกิดจากการตั้งครรภ์นะคะอันนี้เราจะตรวจพบภาวะความดันโลหิตสูงมากกว่า140/90เนี่ยนะคะเมื่ออายุครรภ์หลังจาก 20 สัปดาห์ไปแล้วในกลุ่มนี้นะคะหลังจากคลอดไป 12 สัปดาห์เนี่ยความดันโลหิตจะลดลงสู่ภาวะปกตินะคะแต่ถ้าเป็นกลุ่มแรกเนี่ยก็จะความดันสูงเหมือนเดิมเพราะว่าเขาเป็นความดันโลหิตสูงเรื้อรังอยู่ก่อนแล้วนะคะแต่ทีนี้สำหรับคำว่าครรภ์เป็นพิษเนี่ยนะคะเราจะพิจารณาจากอาการอื่นๆประกอบด้วยก็คือ
อ๋อ อ๋อ อืมอืมอืม
นอกจากความดันโลหิตสูงมากกว่า 140/90 แล้วนะคะ
อืม
เราก็ยัง จะพิจารณาจากอาการคือหญิงตั้งครรภ์เนี่ยจะมีการรั่วของโปรตีนนะคะหรือไข่ขาวในปัสสาวะนะคะแล้วก็จะตรวจพบอาการบวมนะคะโดยเฉพาะการบวมที่เกิดขึ้นที่บริเวณใบหน้ามือและเท้านะคะถ้ามีอาการถ้าเป็นความดันโลหิตสูงอย่างเดียวเราก็เรียกเป็นความดันโลหิตสูงจากการตั้งครรภ์หรือว่าก่อนตั้งครรภ์แต่ถ้าเมื่อไหร่ตรวจพบว่ามีโปรตีนรั่วในปัสสาวะแล้วมีบวมร่วมด้วยเนี่ยเราจะเรียกว่าภาวะครรภ์เป็นพิษค่ะอาจารย์
อ๋อ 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 อ๋อมันเป็นที่มาที่ไปอย่างงี้นี่เองแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันมีใครบ้างนะคะหรือว่าหญิงตั้งครรภ์คนไหนบ้างคะที่เขามีโอกาสที่จะเกิดอย่างเงี้ยได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะคืออาจารย์คะปกตินะคะหญิงตั้งครรภ์ทุกรายเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดภาวะครรภ์เป็นพิษได้อยู่แล้วแต่ถ้าหญิงตั้งครรภ์ที่มีลักษณะดังต่อไปนี้นะคะจะมีโอกาสที่จะเสี่ยงต่อการเกิดครรภ์เป็นพิษได้มากขึ้นเช่นหญิงตั้งครรภ์ที่เป็นโรคอ้วน
อืม อื
นะคะ
มๆๆ
หญิงตั้งครรภ์ที่มีกรรมพันธุ์ในครอบครัวเนี่ยเคยมีภาวะครรภ์เป็นพิษนะคะหญิงตั้งครรภ์แฝดนะคะหญิงตั้งครรภ์ที่ตั้งครรภ์เมื่ออายุมากกว่า35ปีขึ้นไปหรือว่าตั้งครรภ์อายุน้อยกว่า20ปีก็คือการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนะคะหญิงตั้งครรภ์ที่เคยภาวะรักษาภาวะมีบุตรยากนอกจากนั้นที่เราพบมากก็คือหญิงตั้งครรภ์ที่มีโรคประจำตัวร่วมอยู่ก่อนที่จะตั้งครรภ์นะเช่นโรคเบาหวานโรคไตโรคความดันโลหิตสูงเรื้อรังนะคะหรือโรค
อ๋อ
SLE
โอ้โฮอาจารย์คะถ้าฟังอย่างงี้นะคะคนที่เป็นเบาหวานมีโรคประจำตัวคนที่อ้วนหรือว่าคนที่เป็นครรภ์แฝดหรือว่าคนที่มีประวัติเคยมีญาติพี่น้องเอ๊ยญาติสายตรงสิเนาะที่มีตั้งครรภ์ก็มีโอกาสเป็นที่เหมือนกับมันเป็นเยอะมากเลยนะคะอาจารย์เป็นเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ฮะมีโอกาสเสี่ยงคนที่มีโอกาสเสี่ยงเนี่ยจะเยอะมากค่ะอาจารย์เพียงแต่ว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดแค่นั้น
โอ้โฮ แล้วอย่างงี้ไม่ทราบว่าถ้าเป็นขึ้นมาค่ะมันส่งผลยังไงกับหญิงตั้งครรภ์คนนั้นบ้างไหมคะถ้าครรภ์เป็นพิษอะค่ะ
ค่ะคือด้วยของภาวะครรภ์เป็นพิษเนี่ยฮะเราจะแบ่งระดับความรุนแรงออกเป็น3ระดับนะอาจารย์ระดับ
อือๆๆ
แรกเนี่ยคือระดับไม่รุนแรงก็คือความดันได้อยู่ระหว่าง140 90นะคะถึง 160 110พวกนี้จะไม่ค่อยเกิดภาวะแทรกซ้อนใดๆ
อืม ก็คือไม่บวมไม่อะไรอ๋อมันต้องบวมอยู่แล้ว
นะ บวมฮะแต่อาจจะยังไม่มีอาการชักหรืออะไรพวกนี้ฮะอาจารย์
อ๋อ อ๋อโอเค
นะคะ กับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นระดับรุนแรงก็คือความดันเนี่ยมากกว่า160
อืม
110ขึ้นไปนะคะกลุ่มนี้อาจจะตรวจพบภาวะแทรกซ้อนเช่นมีตับอักเสบนะคะมีเกล็ดเลือดืต่ำไตทำงานน้อยลงนะคะนอกจากนั้นอาจจะเกิดภาวะเม็ดเลือดแดงแตกได้
อ ม อือๆๆ อืม
แล้วระดับที่3คือที่ถือว่าเป็นอันตรายนะคะพวกนี้ก็คือมีความดันโลหิตสูงแล้วเกิดการชักเกร็งและหมดสตินะคะกลุ่มนี้อาจจะทำให้แม่และลูกเสียชีวิตได้ค่ะอาจารย์
โอ้ โอ้แสดงว่าก็
ค่ะ ค่ะ
อันตรายนะคะเนี่ยไม่ใช่ไม่อันตราย
อันตรายค่ะอาจารย์คะนอกจากนั้นนะเราจะเจอว่าไอ้ภาวะครรภ์เป็นพิษเนี่ยมันส่งผลกับแม่เช่นอาจจะทำให้เกิดโรคลอกตัวก่อนกำหนดนะคะอาจารย์เกิดอวัยวะของร่างกายเช่นอาจจะเกิดภาวะปอดบวมน้ำนะไตทำงานได้น้อยลงนะคะแล้วก็อาจจะเกิดอาการชักได้
อืมๆ โอ้ โอ้
นอกจากนั้นนะคะก็อาจจะทำให้การทำหน้าที่ของตับเนี่ยในการผลิตพวกปัจจัยในการแข็งตัวของเลือดเนี่ยมันเสียไปก็อาจจะทำให้เกิดภาวะตกเลือดในระยะหลังคลอดได้ นะคะสำหรับตัวเด็กก็แน่นอนว่าเด็กอาจจะเกิดคลอดก่อนกำหนดได้นะคะเด็กอาจจะเกิดภาวะคลอดออกมาแล้วตัวเล็กหรือว่าเติบโตช้าในครรภ์หรือถ้ารุนแรงที่สุดก็คือเด็กอาจจะเสียชีวิตในครรภ์ได้ค่ะอาจารย์
โอ้ โอ้ฟังแล้วมันน่ากลัวมากเลยนะคะอาจารย์ถ้าไม่ดูแลนี่มันเหมือนกับเมื่อที่เราฟังเบาหวานไปนั้นยังไม่เท่าไหร่ยังรอไปจนมาคลอดมาอะไรถึงเห็นผลแต่นี้มันเกิดขึ้นระหว่างทางเลยนะคะเนี่ย
ค่ะอาจารย์ฮะ ค่ะอาจารย์ ค่ะฮะใช่ฮะอาจารย์ฮะ
ค่ะอาจารย์ลองยกตัวอย่างให้ฟังสักหน่อยไหมคะ
ก็พอดีที่เจอเคสนะคะล่าสุดเนี่ยก็มีหญิงตั้งครรภ์อายุ36ปีเป็นท้องที่ 3นะคะแล้วก็ตรวจพบว่ามีความดันโลหิตสูงมากกว่า140/90เนี่ยเมื่ออายุครรภ์ประมาณ30 สัปดาห์นะคะหมอก็ให้นอนโรงพยาบาลเพื่อจะตรวจวินิจฉัยนะคะเจาะเลือดเพื่อดูว่า
อืม อืม โอ้ อืมอืม
มันไปที่อวัยวะอื่นไหมแต่หญิงตั้งครรภ์เนี่ยปฏิเสธโดยให้เหตุผลว่าไม่มีคนดูลูกนะคะแล้วก็หญิงตั้งครรภ์เนี่ยมาตรวจตามครรภ์ตามนัดอีกครั้งหนึ่งเมื่ออายุครรภ์ 32สัปดาห์นะคะมารอบนี้พบว่าความดันโลหิตขึ้นไป170
อืม อืมอืม
110
โอ้
นะคะก็หมอก็ให้นอนโรงพยาบาลแล้วก็ให้ยากันชักนะคะซึ่งเคสนี้ก็ตัวเองก็ได้ดูในห้องได้มีโอกาสดูคนไข้ในห้องคลอดคนไข้ก็มีอาการเสี่ยงต่อการชักนะคะหมอก็เลยต้องยุติการตั้งครรภ์ที่อายุครรภ์32สัปดาห์ก็โดยการผ่าตัดคลอด
โอ้ อืมอืม ยุติการตั้งครรภ์ก็คือเอาเด็กออก
ใช่ฮะ เอาเด็กออกฮะเพราะว่าถ้าไม่เอาเด็กออกนะคะเมื่อรกไม่ออกมาเนี่ยความดันโลหิตเนี่ย ยังเป็นอันตรายกับคนไข้อยู่
แสดงว่าคงชั่งน้ำหนักแล้วคือถ้าเก็บเด็กไว้ก็จะตายกับพ่อแม่กับต่อแม่มันก็จะชักก็จะเกิดภาวะแทรกซ้อนขึ้นมา
ใช่ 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 ใช่ค่ะอาจารย์ก็เด็กก็คือคลอดมาเมื่ออายุครรภ์32สัปดาห์เด็กก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการ ระบบทางเดินหายใจเมื่อคลอดออกมาได้
โอ้เรื่องยาวเลยค่ะ 32สัปดาห์นี่ยังไม่ครบกำหนดเลยนะคะเนี่ย
ใช่ฮะ ใช่ฮะแล้วก็ปอดเด็กก็ยังทำงานไม่แข็งแรงเด็กก็อาจจะต้องนอนในตู้อบอยู่ในตึกหอพิบาลผู้ป่วยเด็กต่อไปอีกค่ะอาจารย์
โอ้
ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะอย่างนี้ไม่ทราบว่าเงี้ยถ้าเรารู้ตัวว่าตั้งครรภ์หรือว่ารู้ตัวว่า <laughs> ตั้งครรภ์แล้วเราไม่อยากเกิดโรคครรภ์เป็นพิษค่ะดูมันอันตรายมากเลยเงี้ยเราพอจะทำปฏิบัติตัวยังไงบ้างได้ไหมคะอาจารย์จะหลีกเลี่ยงหรือว่าไม่อยากให้เป็นโรคเนี้ย
ค่ะ อาจารย์คะที่สำคัญนะคะหนึ่งเวลาที่คนไข้เนี่ยไปฝากครรภ์
อืม
นะจะต้องแจ้งกับ แพทย์หรือว่าพยาบาลผู้ดูแลว่าตัวเองเนี่ยมีโรคประจำตัวอะไรนะคะเช่นเป็น
โอ้
SLE หรือเปล่าเป็นเบาหวานหรือเปล่าหรือเป็นความดันโลหิตสูงหรือเปล่านะคะ
อืม
นอกจากนั้นก็ควรมาฝากครรภ์ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะเพื่อจะได้รู้ว่าอาการก่อนหน้าที่ตัวเองจะตั้งครรภ์เป็นอย่างไรบ้าง
อืมอืม
นะคะนอกจากนั้นก็ต้องสังเกตอาการตัวเองนะว่าการมีปวดศีรษะตาพร่าจุกแน่นใต้ลิ้นปี่หรือว่ามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมีบวมกดบุ๋มไหมถ้ามีอาการพวกนี้คุณต้องรีบมาโรงพยาบาลนะคะแล้วก็ควรไปฝากครรภ์สม่ำเสมอนะคะเพราะการฝากครรภ์เนี่ยเราจะมีชั่งน้ำหนักวัดความดันตรวจโปรตีนในปัสสาวะนะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะในหญิงตั้งครรภ์ทุกรายนะคะในปัจจุบันเนี่ยคุณแม่ที่ตั้งครรภ์จะได้รับยาเสริมแคลเซียมนะคะซึ่งยาเสริมแคลเซียมเนี่ยจะช่วยป้องกันการเกิดภาวะครรภ์เป็นพิษได้
อืม อืม โอ้ อืม อ๋อ
นะคะฉะนั้นคุณแม่ควรกินยาอย่างสม่ำเสมอจนกระทั่งคลอดนะคะอันต่อไปนะคะถ้าคุณแม่ที่เป็นโรคเรื้อรังหรือโรคทางอายุรกรรมเนี่ยเช่นเบาหวานความดันเนี่ยคุณหมอจะให้กินแอสไพรินในขนาดต่ำวันละครั้งนะคะซึ่งจะให้เมื่ออายุครรภ์ประมาณ
อืม อืม
16 ถึง 36 สัปดาห์ฉะนั้นคุณแม่ต้องกินยาอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องนะคะนอกจากนั้นนะคะถ้าสมมุติว่าหญิงตั้งครรภ์รายไหนเนี่ยมีความดันโลหิตสูงที่อาจจะเป็นระดับแบบไม่รุนแรงเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
นะคะพวกนั้นจะต้องดูแลตนเองตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะคะ
อืม
และสุดท้ายนะคะสิ่งที่มีความสำคัญมากคือคุณแม่ต้องสังเกตอาการตัวเองนะคะว่าถ้าเมื่อไหร่คุณแม่มีอาการปวดศีรษะตาพร่าจุกแน่นใต้ลิ้นปี่มีบวมตามหน้าตามตัวลูกดิ้นน้อยกว่า10ครั้งใน1วันคุณแม่ต้องรีบมาโรงพยาบาลทันทีนะคะอย่ารอว่าจะต้องมาตามนัดนอกเวลาสามารถมาที่ตึกอุบัติเหตุหรือไปที่ตรงไหนได้ทั้งหมดค่ะแต่ขอให้มาพบแพทย์ทันทีค่ะ
อืม อืมอันตรายจริงๆค่ะค่ะก็วันนี้นะคะรายการรักไม่รู้โรยนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ระวีวรรณ พิไลเกียรติมากนะคะที่ว่ามาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะถ้าเกิดมีโอกาสนะคะเราก็อยากจะขอเชิญอาจารย์นะคะมาให้ความรู้กับพวกเราเกี่ยวกับหญิงตั้งครรภ์อีกหลายๆครั้งเลยนะคะเวลาหมดลงแล้วค่ะหากว่าคุณผู้ชมนะคะมีข้อสงสัยในสาระที่นำเสนอหรือว่าต้องการจะติชมรายการนะคะก็แสดงความคิดเห็นได้ค่ะที่ Facebook นะคะสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร NURADIO นเรศวรนะคะหรือว่าที่อีเมล address nuradio107.25@hotmail.com ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันวรวรรณ ทิพวารีรมย์แล้วก็ทีมงานต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่ตามรับฟังมาโดยตลอดค่ะสวัสดีค่ะ